สวัสดีครับทุกคน Oppayang นะครับ ชื่อจริงๆของผมก็คือทงฮุนหยางนะครับ ชื่อทงฮุนยางเป็นนามสกุลนะครับ ผมเป็นคนเกาหลีแท้ๆแล้วก็ตอนนี้อาศัยอยู่ที่เกาหลีด้วยนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นผมเคยอาศัยที่เมืองไทยก็ประมาณแปดปีนะครับ ดังนั้นผมจึงสามารถพูดภาษาไทยได้ด้วยนะครับ แต่ยังไม่เก่งนะครับ ทำงานของผมที่เกาหลีก็คือการแนะนำโรงพยาบาลศัลยกรรมให้กับเป็นคนไทยนะครับ และอีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นล่ามภาษาไทยด้วยนะครับ ช่อง Oppayang นี้เป็นช่องที่แนะนำเรื่องเกี่ยวกับศัลยกรรมในเกาหลีนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ที่เกาหลีมีโรงพยาบาลศัลยกรรมเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะที่ยานที่คังนามที่นั่นก็มีโรงพยาบาลมากกว่าแปดร้อยโรงพยาบาลสำหรับศัลยกรรมนะครับ และถึงแม้บางโรงพยาบาลศัลยกรรมเป็นคลินิกเล็กๆ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็มีคุณหมอที่ทำเก่งแล้วทำแล้วออกมาสวยมาก ก็มีชื่อเสียงในเกาหลีด้วยนะครับ ตอนนี้พี่น้องคนไทยหลายคนไม่สามารถเดินทางเข้ามาในเกาหลีได้ เพราะมีปัญหาเกี่ยวกับโคโรนา สิบเก้า ยังไม่เปิดเกาหลีนะครับ หรือเข้ามาได้แต่ว่า ยุ่งยากมากนะครับ แต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับ ทุกคนจะสามารถเดินทางเข้ามาเกาหลีได้ปกติ และได้มาเสริมสวยที่โรงพยาบาลศัลยกรรมในเกาหลีได้ แน่นอน ผมหวังว่าช่องของผมจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่กำลังมี plan จะศัลยกรรม และเลือกโรงพยาบาลที่ดีนะครับ และถ้าหากว่าคุณมีคำถาม หรืออยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงพยาบาลศัลยกรรมในเกาหลี ก็สามารถเขียนทิ้งไว้ในคอมเมนต์หรือจะ add ไลน์ที่นี่นะครับ หรือส่งอีเมลของผมได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอช่วยกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับการอัปเดตคลิปใหม่ๆได้นะครับ ขอบคุณมากทุกๆคนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ Oppayang이었습니다. 또 만나요. บ๊ายบาย.